ไม่มองเลย บ่ายโมง
บ่ายโมงห้า
ไม่ชอบเจอ ไปวันวันอังคาร
เรือย่าไปอยู่ตรงแม่ สวัสดีค่ะ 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 <laughs> ดูคุณตาทานข้าวนะคะ คุณตาคุณยายทานข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตาคุณยายทานข้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วมชมให้กำลังใจคุณยายคุณตานะคะ ทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ พ่อกำลังโรย หมูยอง <laughs> สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจคุณตาคุณยายทานข้าวหมดชามนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ คุณยายทานโจ๊กกับไข่ต้มแล้วก็ ต้มจืดนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสองร้อยไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดูคุณยายแล้วก็มาดูคุณตานะคะ สลับกัน <laughs> คุณตาทานข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สองพันหกร้อย เอ้ยไม่ใช่ ขอบคุณ สองพัน เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดพูดอีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วมชมและให้กำลังใจนะคะ คุณตาคุณยายนะคะ คุณตาจะได้ทานข้าวหมด คุณยายจะได้ทานข้าวหมดนะคะ ขอบคุณ สองร้อยเก้าสิบ ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ คงทานกันแล้วมั้งคะ บ่ายโมงกว่าแล้ว <laughs> ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายทานโจ๊กกับต้มจืดนะคะ คุณตาก็ทานข้าวกับไข่ตุ๋น ไข่ข้าวคลุกไข่ตุ๋น คุณตา คุณตาข้าวคลุกไข่ตุ๋น คุณยายทานโจ๊ก
ไข่ต้ม
ขอบคุณ เอ่อ ขอบคุณมากค่ะ